ยุทธการลบแผนที่ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่แปด เสนาธิการใหญ่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเอามากๆกับแนวความคิดของผู้ช่วยนายทหารยุทธการที่เสนอให้จ่าดาวเหนือเข้ามามีส่วนช่วยแก้เกมชุดลาดตระเวนทั้งหกชุดต่อภารกิจพิชิตเวียดกงแทน ใจหนึ่งก็เห็นด้วยแต่ด้วยศักดิ์ศรีแห่งชายชาติทหารและความเป็นมหาอำนาจทางทหารของสหรัฐอเมริกาจึงไม่อาจเอ่ยคำเห็นดีเห็นชอบออกมาอย่างทันทีทันใดหาไม่แล้วเกียรติภูมิของคนระดับมันสมองแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกาคงไม่เหลือแต่กระนั้นก็ยังอดค้อนนายทหารทั้งสองมิได้อยากพูดคำแรงๆให้ได้อายบ้างแต่ก็ต้องเย็บปากระงับใจไว้เพราะถึงอย่างไรตนเองก็คิดไม่ออกเช่นกัน พอดีเสียงวิทยุจากมงบ้านโศกปีบดังขึ้น สไลด์จากแบ็กด็อกสถานการณ์ไม่คลี่คลายเลยทุกอย่างยังคงรักษาระดับความรุนแรงเท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนว่ารายละเอียดมาสิไอ้ที่ว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันเป็นยังไงหรือว่าแบ็กด็อกตัวผู้ยังขี่แบ็กด็อกตัวเมียไม่ได้เฮ้สไลด์แบ็กด็อกที่คุณว่านั้นหมายถึงหมาวัดนะไม่ใช่หมานักสู้อย่างพวกผมอันที่จริงอ่ะผมไม่ได้ชอบรหัสชื่อคำนี้เลยคุณนั่นแหละเป็นคนกำหนดให้ผมฟังแล้วจะกระจี้พิกลอย่าพูดมากไอ้แบ็กด็อกถ้าไม่เป็นแบ็กด็อกอ่ะเดี๋ยวจะให้เป็นหมาขี้เลื้อนนะเว้ยว่าสถานการณ์มาเร็วๆก่อนที่หมาดำจะถุยแก้วไปย่างกินโอเคโอเคแนวรุกของ vc ยังอยู่ที่เดิมฝ่ายผมพยายามใช้อาวุธทุกอย่างทำการยิงสกัดไว้ส่วนคอกับปรสยังระดมยิงเหมือนเดิมช่วงนี้มีปืนใหญ่เพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้นปืนใหญ่ปืนใหญ่มาจากไหนผมจะไปรู้เลยสไลด์รู้แต่ว่าพวกมันยิงตกหลังเป็นส่วนใหญ่คาดว่าที่ตั้งของผมตรงนี้คงเป็นพื้นที่อับกระสุนนะมันยิงมากี่นัดแล้วพอรู้ไหมประมาณยี่สิบนัดตกห่างจากแนวด้านหลังโน่นราวร้อยถึงร้อยห้าสิบเมตรเว้นคอกับปรสเท่านั้นนะที่ยิงแม่นมากทุกนัดลงกลางฐานทั้งนั้นเลยแต่หลุมกำบังของเรายังดีช่วยคุ้มกันได้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมมั่นใจว่า vc บุกเขายึดฐานเราไม่ได้แน่อย่าโม้อย่าโม้ไอ้แบ็กด็อกปืนใหญ่ยิงกระสุนส่องสว่างมาบ้างหรือเปล่ามันไม่กล้ายิงหรอกซันไลท์ถ้ายิงกระสุนส่องสว่างผมก็ต้องมองเห็นพวกมันด้วยสิผมว่ามันคงกลัวเรื่องนี้มากแต่ถ้ายิงมาจริงๆอ่ะผมจะเล่นงานมาให้แหลกลานไปเลยโอเคเอ็งเก่งตอนนี้สำรวจยอดการสูญเสียว่าฝ่ายเรากับฝ่ายมันอ่ะมีคนตายคนเจ็บฝ่ายละเท่าไหร่คนของผมบาดเจ็บหกคนตายแค่สองส่วน vc เท่าที่ได้ยินเสียงร้องมีอยู่ ห้าหก จุดคาดว่าน่าจะมากกว่า ห้าหก คนนะส่วนจะบอกให้ชัดไปเลยว่าบาดเจ็บหรือตายเท่าไหร่ยังบอกไม่ได้โอเคโอเคพยายามรักษายอดคนตายคนเจ็บไว้แค่นี้ให้ได้นะฝนหยุดตกหรือยังยังเลยซันไลท์แต่ก็เบาลงผมตั้งใจถ้าฝนหยุดตกเมื่อไหร่จะสั่งพวกเราลุยทันทีรบยืดเยื้อนานๆชักรำคาญอ่ะง่ายอย่างนั้นก็ดีสิวะแบ็คด็อกระวังไปเจอหม้อน้ำร้อนที่แกวเตรียมไว้ถอนขนหมาซะก่อนล่ะผมชักเป็นห่วงขอบคุณนะซันไลท์ขอบคุณที่เป็นห่วงผมกล้าพูดอย่างนี้ก็เพราะมั่นใจกับระเบิดของผมรับรองแม้แต่มดก็เดินผ่านไม่ได้ ทุยไอ้มงขี้โมถ้ามึงพูดกับนอสตาเซเจนแล้วมึงมีหวังโดนด่าเสียหมาดำแน่มีอะไรบ้างวะในดงกับระเบิดนั่นน่ะโถสันไลอย่าดูถูกฝีมือมงอย่างพวกผมสิครับถ้าไม่แน่จริงป่านนี้ถูก vc ตีแตกไปนานแล้วคงไม่มีโอกาสมาส่งเสียงเจ้าเจ้ากับซันไลท์อย่างนี้หรอกโอเคดงกับระเบิดที่ผมวางไว้อะพื้นที่กว้างสามร้อยเมตรยาวรอบทิศตลอดแนวขอบฐานทั้ง flare สะดุด claymore ที เอ็น ที เอ็ม สิบแปด ทุกอย่างถี่ยิบจนคิดว่าตอนกู้หรือรื้อถอนนะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามวันแน่เพราะฉะนั้นถ้า vc คิดจะเข้ามากู้ด้วยเวลาเพียงคืนเดียวก่อนเข้าตีแล้วก็เสียใจด้วยแน่ใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าแบล็กด็อกระยะที่คุณวางมันก็เหมือนเหมือนหน่วยอื่นที่เขาทำกันนั่นแหละผมเห็นล่องจุนโดนป่าราบด้วยกันทั้งนั้นน่ะไอ้ที่คุณว่าต้องใช้เวลากู้สามวันน่ะมันมีจำนวนสักเท่าไหร่เชียวโอเคสันไลท์ผมวาง claymore ไว้หนึ่งร้อยห้าสิบลูก ที เอ็น ที สองร้อยลูกพลุสะดุดหนึ่งร้อยแปดสิบลูกกับระเบิดสี่ร้อยห้าสิบลูกแค่นี้มันพอไหมกับระเบิดทั้งหมดหมายถึงตลอดแนวรอบฐานนะแบล็กด็อกคุณคิดหรือว่าถ้า vc บุกจริงๆมันต้องกู้กับระเบิดพวกนี้ทั้งหมดมันก็ทำเฉพาะพื้นที่ที่เป็นความยาวเท่าที่มันต้องการเจาะเข้าฐานเท่านั้นแหละถึงงั้นก็เถอะซันไลท์นอกจากเครื่องกีดขวางพวกนี้แล้วผมยังมีอาวุธทุกอย่างคอยกำกับอีกชั้นหนึ่งถ้าคิดเสี่ยงแล้วก็รับรองเจอของจริงแน่เชื่อมือผมสิครับโอเคโอเคงั้นขอให้โชคดีก็แล้วกันมีปัญหาอะไรเรียกมาได้เลยผม standby วิทยุรอคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว เสนาธิการใหญ่ตัดบทด้วยความรำคาญคิดถึงคำพูดของจ่าดาวเหนือขึ้นมาทันทีอันลาวนั้นขี้โมทุกชนเผ่าไม่ว่านายทหารนายสิบพลทหารบัดนี้ประจักษ์กับตัวเองแล้วจึงไม่สงสัยสักนิดเลยว่าทำไมนักรบรับจ้างจึงไม่ยินดีร่วมงานกับทหารลาว สถานการณ์ปะทะของมงบ้านโศกปีบไม่สามารถยอมให้ผ่านไปได้ง่ายๆผมมีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวพันในเมื่อทหารหน่วยนี้เป็นกองกำลังหลักของนายพลวังเป่าซึ่งมีอิทธิพลต่อคณะรัฐบาลฝ่ายขวาเป็นอย่างมากชนเผ่ามงมีประชากรมากเป็นอันดับสองของประชากรทั้งประเทศนั่นเองกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยนักรบเผ่ามงทำการรบโดยเฉพาะการรบในป่าซึ่งมงมีความชำนาญกว่าลาวลุ่มหรือลาวพื้นราบและเก่งกว่าลาวเผ่าอื่นๆแม้จะถือกำเนิดบนป่าเขาเหมือนเหมือนกันสหรัฐอเมริกาจึงยอมทุ่มเทงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อจ้างมงไว้ตายแทนคนของตนโดยวิธีการตื้นๆก็คือยกย่องนายพลวังเป่าให้ได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินในขณะเดียวกันมงอย่างนายพลวังเป่าก็ได้พยายามแสวงประโยชน์จากทหารอเมริกันในทุกๆด้านงบประมาณทุกดอลลาร์ต้องจ่ายผ่านมือนายพลเท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนายพลวังเปาอาศัยความที่มีกำลังทหารและกำลังประชาชนอยู่ในมือมากๆเป็นเครื่องต่อรองนั่นเอง พันเอกนอร์แมนวางไอคอมวิทยุมือถือแล้วหันไปคว้าโทรศัพท์สายตรงของฝ่ายทหารขึ้นมาหมุนหมายเลขนายทหารทั้งสามไม่เข้าใจว่าเสนาธิการใหญ่มีแผนการอะไรอยู่ในใจจึงเงียบไว้ทั้งๆที่พันตรีโรเจอร์มีบางปัญหาเกี่ยวกับชุดลาดตระเวนตามสั่งที่ต้องรายงานด่วนแต่ก็ต้องระงับไว้ก่อน ท่านนายพลท่านนายพลใช่ไหมครับผม Colonel นอร์แมนครับ พันเอกนอร์แมนพยายามบีบเสียงให้สุภาพลื่นหูน่าฟังไม่ต้องพูดกับคนสำคัญระดับนายพลของเจ้าของประเทศแบบไม่มีศักดิ์ศรีของประเทศผู้ให้ความช่วยเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย ใช่ผม General วังเปาคุณ Colonel มีอะไรจะพูดกับผมเหรอ เสียงห้าวกังวานแสดงถึงอำนาจบารมีดังมาทางโทรศัพท์พันเอกอเมริกันฟังแล้วถึงกับต้องเม้มริมฝีปากกลั้นความรู้สึกบางอย่างไว้ภายในอย่างอดทนมือข้างนั้นกำหูโทรศัพท์แน่นจนคิดว่าถ้ามันทำด้วยยางคงคดงอหรือไม่ก็คงแหลกกระจุยคาอุ้งมือไปแล้วแล้วบีบเสียงตอบกลับไปอีกครั้ง ไม่ทราบว่าท่านนายพลทราบเรื่องกองกำลังม้งบ้านโศกตีบกำลังถูก vc จำนวนมากโจมตียังยังยังผมยังไม่ทราบคุณ Colonel แจ้งรายละเอียดให้ผมทราบหน่อยสิว่ามาเลยตั้งแต่ต้นเลยนะ พันเอกนอร์แมนถึงกับกำหมัดมือซ้ายซึ่งว่างจากการถือโทรศัพท์ซัดลงบนพื้นโต๊ะเสียงดังเหมือนคนหมดแล้วซึ่งความอดกลั้นทางจิตใจกรามสองข้างขบกันเป็นสันสติส่วนหนึ่งพยายามย้ำเตือนว่าอย่าเปล่งผรุสวาทวาจาออกไปเชียวเพราะมันหมายถึงอนาคตหน้าที่ราชการอาจดับวูบได้ถึงนายพลม้งคนนี้จะไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของตนก็ตามแต่สายสัมพันธ์ลักษณะสามเส้าระหว่าง CIA รัฐบาลลาวและนายพลวังเปานั้นส่งผลกระทบถึงตนแน่รู้สึกไม่พอใจเอาเสียเลยคนอย่างพันเอกนอร์แมนเคยแต่สั่งให้คนอื่นรายงานรายละเอียดให้ทราบแต่คราวนี้กลับถูกสั่งให้เป็นคนรายงานเสียเองลีลาสำเนียงที่นายพลมงพูดนั้นช่างไม่ต่างกับพันเอกอเมริกันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเอาเสียเลยแม้ไม่ชอบใจไม่พอใจเพียงใดแต่ก็ต้องอดกันไม่มีสิทธิ์ทักท้วงหนทางออกที่ดีที่สุดคือลู่ตามลมไปก่อนน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือหรือคนกำลังใหญ่จงใหญ่ๆทับหาไม่อาจแพ้ภัยตัวเองได้นี่คือบางเหตุผลที่พันเอกอเมริกันจำเป็นต้องนอบน้อมให้กับนายพลวังเป่า ตัดสินใจร่ายยาวตั้งแต่เริ่มสถานการณ์กระทั่งถึงช่วงสุดท้ายที่เพิ่งจบไปเมื่อครู่ให้ฟังยังชี้ขาดไม่ได้ว่าพันเอกนอร์แมนโง่หรือฉลาดที่ไม่ยอมรายงานสถานการณ์ของทหารหน่วยอื่นให้นายพลวังเป่าทราบคงยกเฉพาะเรื่องของม้งบ้านโศกปีบแต่เพียงแห่งเดียวเท่านั้น โอเคคุณ Colonel นอร์แมนตามที่แบ็กด็อกบอกว่าเขามีโดรนกับระเบิดตั้งมากมายอย่างนั้นกับกำลังทุกคนพร้อมใช้อาวุธเต็มที่ผมว่านะไม่นานเหลือจะแค่ฝนหยุดตก vc คงถอนตัวกลับไปเองนั่นแหละ อ่ามันไม่มีเหตุผลเลยนะครับที่ vc จะต้องถอนตัวหลังฝนหยุดตกถ้ามันคิดถอนตัวจริงๆคงถอนระหว่างฝนตกหนักนี่แหละครับเพราะเชื่อว่าฝ่ายเราคงไม่ออกไล่ติดตามแน่ คุณนี่คิดไม่เหมือนผมนะ Colonel เมื่อ vc รู้ว่าระหว่างฝนตกฝ่ายเราไม่ออกติดตามเพราะฉะนั้นก็อยู่โจมตีสักระยะหนึ่งก่อนดีกว่ารอให้ฝนหยุดแล้วค่อยถอนตัวซึ่งตอนนั้นถึงถูกไล่ติดตามก็คงไม่เป็นไรหรือคุณคิดยังไงล่ะ ผมคิดว่า vc ชุดนี้คงไม่มีการถอนตัวแล้วครับท่านนายพลไม่ว่าฝนตกหรือว่าฝนหยุดทำไมล่ะลองถ้า vc ลงทุนใช้คนเป็นร้อยใช้อาวุธหนักทำการยิงสนับสนุนทั้งอาวุธหนักในอัตราแล้วก็ปืนใหญ่จากระยะไกลอีกด้วยนี่มันคือวิธีการรบขั้นแตกหักถึงขั้นจะยึดพื้นที่เชียวนะครับแล้วทำไม vc ไม่บุกเลยล่ะคุณ Colonel ก็คุณ Colonel เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าปืนใหญ่ที่ vc ยิงมาไม่ลงเป้าหมายอันนี้มันก็ไม่น่ามีผลนี่นา ใช่ครับท่านนายพลแต่ยังมีคอปรสหรืออาจจะยังมีอย่างอื่นที่ไม่ปรากฏออกมาอีกอาวุธพวกนี้ได้ผลเกินคาดทั้งนั้นถ้าทำการยิงต่อไปมากๆฝ่ายเราอาจพลาดท่าได้นะครับโอเคโอเคแล้วคุณ Colonel ต้องการให้ผมแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะ ผมต้องการกำลังม้งสักหนึ่งกองพันเคลื่อนที่เข้าตีกระหน่ำหลัง vc เดี๋ยวนี้เลยครับม้งหนึ่งกองพันเข้าตีเดี๋ยวนี้คุณบ้าไปแล้วหรือไง Colonel เคลื่อนย้ายหน่วยตอนกลางคืนในขณะทัศนวิสัยพายุฝนแบบนี้ประเทศไหนเขาทำกันบ้างหรือคุณเคยทำใช่ครับท่านนายพลคนของผมเคยทำแล้วก็ทำประจำซะด้วยครับท่านนายพลอย่าลืมสิครับว่าถ้าท่านส่งกำลังออกไปตอนนี้เท่ากับท่านยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวพร้อมกันเลย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวยังไงผมไม่เข้าใจ คือตัวแรกก็คือได้ช่วยคนของท่านนะครับแล้วตัวที่สองก็คือได้สังหาร vc ยังไงล่ะครับตัวแรกอะผมว่าไม่จำเป็นหรอกคนของผมมันยังไม่ถึงเวลาต้องการความช่วยเหลือตอนนี้พวกเขายังทำการรบได้อยู่ในเวลาไม่ช้าเนี่ยเชื่อว่าเขาต้องได้รับชัยชนะส่วนตัวที่สองคุณ Colonel แน่ใจหรือว่าจะสามารถสังหาร vc ได้บนเส้นทางอาจถูกซุ่มโจมตีหรือไม่ระหว่างเข้าสู่พื้นที่แนววางตัวอาจถูกตลบหลังเพราะฉะนั้นปล่อย vc ชุดนี้ให้ผ่านไปก่อนดีกว่าถ้าคิดจะสังหารมันอ่ะเขาหาแผนการใหม่กันดีกว่า เป็นนั้นว่าท่านนายพลไม่ส่งกำลังเข้าไปเสริมพวกเขาแน่ใช่ไหมครับแน่นอนคุณ Colonel แต่ถ้าทางคุณจะส่งฮอ gunship ช่วยถล่ม vc ให้ข้อนี้ผมเห็นด้วยคุณ Colonel มีทางทำได้ไหมล่ะไม่ได้หรอกครับท่านนายพลฝนตกหนักฟ้าคะนองพายุจัดแล้วก็มืดด้วยครับนอกจากบินไม่ได้ยังอาจยิงถูกพวกเดียวกันอีกก็ใช้ flare ส่องสว่างสิถึง flare ก็เถอะครับท่านนายพลใช่ว่านักบินจะสามารถมองเห็นใบหน้าทหารทางภาคพื้นเสียเมื่อไหร่ล่ะ vc มันอยู่ในป่าหลบใต้ต้นไม้นะครับกลางวันแสกๆแท้ๆยังมองหาตัวมันไม่เห็นเลยครับไม่น่าเชื่อไม่น่าเป็นไปได้กองทัพของคุณมีเครื่องมือพิเศษมากมายเรื่องแค่นี้กับนั่งงอมืองอตีนปล่อยให้ลูกน้องถูกโจมตีเล่นๆซะอย่างนั้นแหละผมเสียใจครับท่านนายพลกองทัพอเมริกันไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นหรอกครับหลายอย่างเราก็ขาดแคลนเหมือนกันครับโอเคโอเคผมรับทราบคุณติดตามสถานการณ์ต่อไปและรายงานให้ผมทราบเป็นระยะกันแล้วกัน พันเอกนอร์แมนกระแทกหูโทรศัพท์แทบพังด่าคำหยาบหลายคำสรรเสริญนายพลม้งที่โง่อวดฉลาดเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าแม้นายพลลาวก็ยังขี้โม้เหมือนกันไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียว